สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับทำนายดวงชะตาเมษายน 2567 นับถอยหลังได้เลยนะครับรอดาวพฤหัสย้ายในเดือนเมษายนนี้แหละแต่ว่าท้ายเดือนสักนิดนึง ดีที่สุดในรอบ 12 ปีนะดาวพฤหัสมาถึงลัคนาชาวพฤษภแล้ว เฮงปังรวยชัดเจนอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง แพสลิสคอลลาเจนพลัส 1 กล่อง 10 ซอง 290 บาทจากปกติ 650 บาท แถมซื้อ 3 กล่อง 870 บาทเท่านั้น ฟรีดูดวงรับปีใหม่จากด็อกเตอร์ทันพยากรณ์นี่เป็นระดับด็อกเตอร์เลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแพทริสคอลลาเจนพลัส คุ้มมากนะครับเช็คดวงปีใหม่เลยดาวพฤหัสย้ายเป็นยังไงแบบละเอียดส่วนตัวทันพยากรณ์นี้ได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อ QR Code ด้านล่างนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนี่ เดี๋ยวจะไปทีละดวงทีละดาวตอนนี้ดาวกระจายตัวเรียงตัวกันค่อนข้างสวยงามนะครับ ไปทีละดวงนะครับจะได้ชัดเจน ดาวพระศุกร์ครับ ย้าย2จังหวะจังหวะแรกก็คือ2เมษายนต้นเดือนดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของท่าน ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพลาภะเข้าสู่ราศีมีนมีมาตรฐานเป็นมหาอุด มหาอุดคือสูงส่งยิ่งใหญ่ ในทางโหราดาราศาสตร์ก็คือ ดาวศุกร์โคจรไกลโลก โคจรไกลยิ่งไกลก็เป็นไงยิ่งต้องส่งแสงยิ่งต้องมีกำลังในการที่จะส่งพลังเข้ามาฉะนั้นจึงเป็นอุดอยู่ในราศีมีนครับ ดาวประจำตัวเป็นอุดก็แปลว่าตัวของท่านนั้น มีแรงเยอะ มีคุณภาพเยอะ สูงส่งยิ่งใหญ่ดาวอุดแสดงวาสนา พาส่งเสียนี่เขาเรียกว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแถมราศีมีนยังเป็นเรือนลาภะของท่าน ตัวเองไปอยู่ในลบภพลาภะ ก็แปลว่าตัวเองไปแสวงหาความสำเร็จ และไปแบบยิ่งใหญ่คือไปเป็นอุด ฉะนั้นชัดเจนและดูดีเมษานี้มีข่าวดีมีเรื่องที่จะทำให้ท่านชื่นใจเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จ นะความสำเร็จ ดาวศุกร์นั้นนอกจากจะเป็นดาวเจ้าตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริสำเร็จแปลว่าอะไรอุปสรรคปัญหาจบสิ้นหมดไป ความหมายดีครับ ความหมายดีเรียกว่าดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าดีแบบ มันอาจจะมองว่าอริ ใช่ไหมมันเป็นดาวอริมันเป็นดาวตัวเองมันเป็นดาวอริ แต่พอได้เข้าสู่ภพลาภะแปลว่าสำเร็จแล้วตัวเองมีกำลัง เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ทุกอย่าง เพราะมันมาพร้อมอริ แล้วก็อยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าเรือนลาภะก็คือเรือนแห่งความสำเร็จ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพฤหัสนี่แหละ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวตอบโจทย์ครับ จะเป็นตัวตอบโจทย์ ดาวพฤหัสยังเป็นราชาโชคอยู่ยังดูดี ทีนี้ดาวศุกร์ครับปลายเดือน27เมษาโคจรเข้าสู่ภพวินาศแต่ก็ยังเป็นอุด แต่เป็นอุดจาพิมุข เวลาที่ดาวเป็นอุดเขาจะเป็นอุด3ราศีเลย เข้าสู่ราศีกุมก็เป็นอุดจาวิราชเข้าสู่ราศีมีนเป็นอุด เข้าสู่ราศี เมษก็เป็นอุจจาพิมุข แสดงว่า ช่วงต้นเดือน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มีในเรื่องของจังหวะที่ได้โอกาส แข่งขัน ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงก่อนวันที่27เมษายนลงแข่งขันลงสอบลงทำอะไรก็ตาม มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จ ชัดเจน และดูดี สำหรับชาวลัคนาราศี พฤษภ พอ27แล้วเสียเหรอไม่ใช่ครับ หมายถึงว่ามันสำเร็จแล้วมันก็ต้องมีจังหวะพัก จังหวะหยุด ดาวศุกร์เข้าเรือนวินาศ หมายถึงว่า ตัวท่านเองเสียหายวินาศหรือไม่ไม่ใช่ ตัวท่านมันเป็นจังหวะเขาเรียกว่า สำเร็จแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะหยุดพักอ่ะ เหมือนได้แชมป์แล้วอ่ะ ใช่ไหมได้แชมป์แล้วก็ต้องเป็นไงหยุดพักผ่อน รอจังหวะอีกสักแป๊บหนึ่งไม่นานเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่เป็นเกษตรในราศีพฤษภต่อไปเพราะดาวศุกร์30วันก็ย้ายงั้น27เดี๋ยวพอปลายเดือนพฤษภาคมดาวศุกร์ก็มาแล้ว นะครับฉะนั้นมันเป็นจังหวะเหมือนกับดีที่สุดไปแล้วจุดพีคขึ้นสูงสุดแล้วเป็นอุดแล้ว พอหล่นลงมาก็เป็นจังหวะพักนิดหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้เสียหายครับ นะยังเป็นจังหวะดีในดวงชะตา เพราะเดี๋ยวดวงอื่นเขาก็จะเข้ามาส่งเสริมเข้ามาชัดเจนเข้ามาผลักดัน ฉะนั้นตีไปเลยครับยาวๆเมษาเผื่อไปถึงพฤษภาอันนี้บอกไว้ล่วงหน้าเลย พฤษภาก็ยังดีอยู่ลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นจังหวะดาวประจำตัวของท่านอาจจะเรียกว่าเดินเร็วสักนิดนึงนะเพราะว่า ใน1เดือนเนี่ยเมษาเนี่ยย้ายถึงเนี่ย2ราศีเลยทีเดียว แสดงว่าตัวท่านก็มีอะไรมีกำลังเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวท่านเดินเร็ว เดินเร็วและเดินดีด้วยเรียกว่าเดินเข้าไปสู่ภพความสำเร็จพอเข้าสู่ภพความสำเร็จสูงสุดเหมือนวิ่งเข้าสู่เส้นชัยแล้วอ่ะ มันจะวิ่งต่อไหมไม่ไหวมันก็มาพักก็สักเดือนนึงนะในช่วงปลายเดือนเมษา แต่อันนี้หมายถึงดาวศุกร์ดวงเดียวไงเดี๋ยวดาวอื่นมันมาทำหน้าที่ สอดคล้องตอบรับต่อไม่ต้องกลัวครับ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์ แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศี เมษ13 เมษาคุ้นไหม วันมหาสงกรานต์ ไม่ใช่ว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้า13 เมษาตรงกับวันสงกรานต์นะ เพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษถึงได้เกิดเป็นวันมหาสงกรานต์ เวลาเขาประกาศสงกรานต์เขาก็ดูจากที่ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีเมษนี่แหละ เพราะมันเป็นการเดินครบรอบ จักรราศี12จักรราศี เลยเรียกว่ามหาสงกรานต์ ฉะนั้น โบราณเขาถึงเอาวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ เพราะว่าดาวอาทิตย์มันโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ครบรอบไงปี66 14 เมษาผมจำได้14 เมษาดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษแล้วก็เดินเวียนไปพอปี67 13 เมษากลับมาอีกรอบหนึ่งมันก็ครบพอดี มันก็ครบ365 66 วันพอดีเพราะว่าปีนี้มี29 กุมภาด้วยนะครับ ก็โคจรเข้ามา ฉะนั้นชัดเจนครับ มีเกณฑ์การเดินทาง เพราะดาวหลักทรัพย์หมายถึงว่าดาวพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านด้วย บ้านรถอะไรต่างๆเคลื่อนย้าย เข้าสู่ภพวินาศวินาศแปลว่าเดินทาง มันก็น่าจะ ตอบโจทย์นะ เพราะมันเป็นช่วงผมบอกแล้วไงมันเป็นช่วงจังหวะได้รับความสำเร็จแล้วก็พัก ได้รางวัลได้อะไรที่สมดั่งใจมันอาจจะมีการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจ มันเป็นช่วงซัมเมอร์ นะดังนั้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อาจจะแบบใช่ไหมบางคนหยุดยาวไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขา สงกรานต์เขาไม่ได้อยู่ไทยอ่ะ เขาไปต่างประเทศดีกว่าใช่ไหมเพราะโอ้โห บางคนไม่ชอบความวุ่นวาย คนเยอะใช่ไหมคนต่างประเทศเขาก็มาเล่นสงกรานต์ที่ไทยแต่เราเล่นทุกปีเราเบื่อ เราอาจจะไปต่างประเทศสวนกันไปเพื่อเป็นการพักผ่อนแบบนี้ก็ได้ฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ มันไม่ได้แปลว่าบ้านจะพังพินาศบ้านจะเสียบ้านอะไรลักษณะแบบนี้นะแต่ก็ มีเหตุให้ระมัดระวังไว้ เพราะพันธุวินาศ ใช่ไหมพันธุวินาศมันก็แปลว่าแปลแบบตรงๆเลยนะก็คือบ้านหายบ้านเสียบ้านพัง ก็ระวังไว้สักนิดหนึ่งก็จะเป็นไรไป น้ำไฟ ระบบน้ำระบบไฟ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อาจจะต้องทำงานหนัก นะพัดลมแอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะตู้เย็นอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยอันเนี้ยท่านก็ต้องระมัดระวังตรวจเช็ค ล้างแอร์ใช่ไหมกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันแบบทำงานหนักมันช็อตมันอะไรขึ้นมา มันมีเหตุได้เพราะว่า ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟดาวอาทิตย์นี่เป็นไงไฟความร้อนโคจรเข้ามา เมษามันถึงได้ร้อนตับแตกก็เพราะอย่างนี้แหละ นะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภที่เป็นเขาเรียกว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ระวังไว้ไม่เสียหาย แต่ผมมองว่าเป็นลักษณะของการเดินทาง นะ เดินทางพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าเป็นอะไรที่มันต้องดูดาวอื่นมาประกอบด้วยไงทิศทางของเรื่องราวของชีวิตในเดือนนี้ มีเกณฑ์การเดินทางนะแต่ก็นั่นแหละถ้าเดินทางไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยอย่างเงี้ย นะก็ต้องเช็คความปลอดภัยเช็คอะไรให้เรียบร้อยบางคนไปยาว2วีคใช่ไหม1สัปดาห์2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยทิ้งบ้านไว้บางทีก็ต้องระมัดระวังข้าวของเครื่องใช้นะแถวบ้านท่านมีขโมยขโจรมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ตรวจเช็คให้ดีนะล็อกบ้านล็อกอะไรให้ดีถ้าเกิดจะไม่อยู่บ้านเลยหรือถ้าจะมีคนเฝ้าบ้านก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ เนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ13 เมษา เดี๋ยวสักพัก ก็ไม่เกิน14 พฤษภาดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาก็ดี นะจังหวะนี้ถือว่า มันเป็นช่วงรอยต่อการเปลี่ยนผ่าน นะฉะนั้นมันเป็นเกณฑ์ของความสำเร็จที่ผ่านมา เมื่อสำเร็จเข้าสู่จุดสูงสุดแล้วมันก็จะมีจังหวะหยุดพักเพื่อไปต่อเป็นลักษณะแบบนี้ดาวมันบอกแบบนี้นะครับ ทีนี้ถัดมาครับดาวพระเกต ดาวพระเกตเข้าสู่เรือนกรรมะ ดาวพระเกตนี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาถูกไหม ดาวพระเกต เข้าสู่ภพกรรมะมันจะไปกระตุ้นอะไร จะไปกระตุ้นดาวที่อยู่ในภพกรรมะถูกต้อง ก็คือดาวพระเสาร์ เนี่ย ดาวพระเกตเจอกับดาวพระเสาร์ ดาวพระเกตเจอกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาจากภพสุภะสุภะความเจริญก้าวหน้ามาอยู่ในเรือนการงานอันนี้ดีทีนี้ดาวพระเกตจะมากระตุ้นดาวพระเสาร์ด้วย ฉะนั้น ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายวันที่ 22 เมษายนนะปลายเดือนแล้ว ซึ่งตรงเนี้ย น่าจะเป็นจังหวะที่ท่านก็ต้องเริ่มทำอะไรสักนิดหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่า ดาวเกตไปกระตุ้นดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความจริงจัง ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเครียด ใช่ไหมฉะนั้นท่านอาจจะมีความจริงจังอะไรกับงานมากขึ้น ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ ลักษณะงานที่มันอาจจะต้องรับผิดชอบสูงขึ้น เพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวของท่านวันที่27ดาวศุกร์มันจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ที่แปลว่าเบื้องหลังด้วย นะภพวินาศแปลว่าเบื้องหลังด้วย บาง ครั้งมันจะเป็นจังหวะที่ท่านได้รับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่ ซึ่งมันก็ตรงนะ ปฏิทินของ การย้าย หรือการบรรจุข้าราชการเนี่ยถ้าในช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็วันที่2เมษาเลยนะ2เมษาเลย ฉะนั้น ลักษณะแบบนี้ แปลว่าตัวท่าน ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็มีความเครียดหรือมีภาระ ที่น่าหนักใจมากขึ้นงานมันใหญ่ขึ้น เพราะตำแหน่งเราสูงขึ้น ได้รับรางวัลแต่รางวัลนั้นเป็นยังไง หน้าที่มากขึ้นจากลูกน้องไปเป็นหัวหน้าทีนี้ต้องคุม คนนู้นคุมคนนี้ใช่ไหม บางคนก็เป็นเพื่อนอยู่ในระดับเดียวกันมาก่อนแต่เราเติบโตกว่าหรือเราแซงคนอื่นเขาอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีอะไรอ่ะ มันมีคลื่นใต้น้ำมันมีลูกแบบ กันซีนอะไรลักษณะแบบนี้รับน้องใหม่อะไรลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ทำให้ท่านอาจจะเครียด พอเครียดแล้วก็พอเรารับตำแหน่งใหม่เรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่น เราก็จริงจังมากขึ้นพอจริงจังมากขึ้น เดี๋ยวมันก็จะแบบเข้าใจไหมมันจะโดนปัญหาแบบแหมพอเป็นหัวหน้าเก๊กเลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ลัคนาราศีพฤษภนะระวังตรงนี้นิดนึงแต่จริงๆไม่ต้องหรอกมันก็เป็นไปตามจังหวะของชีวิตนั่นแหละคนเรา มันเป็นธรรมชาติเลย ไม่ใช่ว่าพอเราแบบ เราเป็นหัวหน้าขึ้น เรามีตำแหน่งดีขึ้นใหญ่ขึ้นจะให้เราติงต้องเหรอใช่ไหมจะให้เราแบบเฮ้ยทำตัว รีแลกซ์เป็นเพื่อนเป็นอะไรเล่นหัวกันเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องจริงจังมากขึ้นพอจริงจังมากขึ้นมันก็ต้องมีบ้าง ใช่ไหม มันก็ต้องมีบ้างบางคนก็ วางยาลองของ เนี่ยทำให้ท่านเครียด มีอาจจะไม่ถึงขั้นทุกข์หรอกนะ แต่ก็คงจะเครียดพอสมควร นะคงจะเครียดพอสมควรฉะนั้น เรารู้ล่วงหน้าแบบนี้ วางแผนให้ดีครับ นะ ทำอะไรให้มันพอเหมาะพอเจาะ ทำอะไรให้มันแบบไม่จริงจังไม่ซีเรียสเกินไปอ่ะหรือแม้ว่าจะต้องเจอปัญหาหนักปัญหาใหญ่ งานรับผิดชอบ มันเป็นจังหวะที่แบบบางทีโอ้ยเขา ทำงานเนี่ยเขาคนเก่าเขาทำงานราบเรียบมานานพอ เรามารับตำแหน่งปุ๊บโอ้โหมีเรื่อง <laughs> มีปัญหามีอะไรขึ้นมาทันทีอะไรลักษณะแบบนี้นะมันก็ทำให้เราเครียดและจริงจังแต่ก็สามารถแก้ไขได้เพราะยังไงก็ตาม ดวงเราดี ดวงเราดีดวงเราสวยดวงเรากำลังไปได้ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับเพียงแต่ว่ารู้ล่วงหน้าแบบนี้บริหารจัดการให้ดีเอาที่พอเหมาะพอเจาะ จริงจังในหลักการทำงานแต่ก็อย่าลืมเขาเรียกว่าน้ำจิตน้ำใจนะกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะมีอะไรก็ค่อยผ่อนปลนกันไปนะครับแต่บางครั้งถึงเวลาเด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาด นะ ดาวอังคาร ดาวอังคารโคจรเข้าเรือนลาภะอันนี้ดีไหมล่ะดีครับนะ คู่ก็ดีเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวคู่ครอง ดาวอังคารเป็นเรือนวินาศ มาอยู่ในภพลาภะ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าได้คู่มาแบบคาดไม่ถึง คำว่าคู่ก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นดูดวงความรักก็แปลว่าคู่รักคู่ชีวิต แฟน สามีภรรยาแต่อันนี้เราไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจงความรักเราดูภาพรวม ฉะนั้นคำว่าคู่ก็หมายถึงทั้งหมดทั้งมวลครับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานเจ้านายถ้าเราเป็นคนค้าคนขายก็คือลูกค้าของเรานี่แหละ ใช่ไหม อยู่ในเรือนลาภะดีชัดเจนประสบผลสำเร็จได้คู่มาเป็นลาภ นะเนี่ยปัตตนิลาภะได้คู่มาเป็นลาภ ได้รับคู่หูใหม่ ลูกค้าใหม่หุ้นส่วนใหม่ ดี ทีนี้ มาจากเรือนวินาศด้วยเห็นไหมเนี่ยลัคนาราศีพฤษภอยู่นี้อันนี้คือเรือนวินาศวินาศก็แปลว่า ฉับพลันทันใดคาดไม่ถึง อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักเลยมาได้ไงก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยรู้จักอยู่แล้วแต่ อ่ะวนกลับมาได้ยังไงกลับมาเจอกันอีกครั้งอะไรโดยบังเอิญ อะไรลักษณะแบบนี้ บังเอิญเราแต่อาจจะไม่บังเอิญเขาอะเข้าใจไหมบางทีเขาตั้งใจจะมาโผล่มาให้เห็นอะ <laughs> แต่เราบอกเอ๊ะฉัน จำเธอไม่ได้แล้วนะเธอโผล่มาได้ยังไงลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ใช้ได้ทุกเรื่องนะ ทั้งเรื่องคู่ครองคนรักทั้งเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจ แต่ สรุปความหมายคือดีครับ ดาวอังคารที่ย้ายมาแบบนี้ชัดเจนและสวยงาม และสุดท้ายครับไฮไลท์30 เมษาโอ้โหสิ้นเดือน คือ ต้องขออภัยอาจจะไม่ลงรายละเอียดสำหรับดาวพฤหัสย้ายในวันที่30 เมษายนนะอันนี้เราเอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนเลยเพราะมันย้ายในเดือนนี้ ก็ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ ตัวเองเนี่ย แล้วมันชัดเจนเรื่องคู่ไหม ดาวอังคารเข้าบ้านใคร เข้าบ้านดาวพฤหัส คู่ ได้คู่มาเป็นลาภ และลาภนั้นก็มาถึงตัว ลาภนั้นก็มาถึงตัวแต่มาตอนไหน30 เมษา เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เป็นพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสย้ายล้วนๆอธิบายแบบ เรียกว่าขุดลากถอนโคน ว่าดาวพฤหัสเพราะดาวเนี้ยมันจะอยู่กับเรา1 ปีครับ จะอยู่กับท่าน1 ปี ปีนี้ดีปีนี้ร้ายขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสนี่แหละ และรู้หรือยังดีหรือร้าย ดีแน่นอน <laughs> ดาวพฤหัสเนี่ยเอาเป็นว่าเกิน 80% ถึง 90% ที่ต้องดี ส่วนรายละเอียดว่าเอ้ย 90% คือใคร 10% คือใครที่จะไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปของดาวพฤหัสย้ายของชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่บอกก่อนว่า ในระยะของเดือนเมษายนที่เราต้องออกคำทำนายเนี่ยดาวพฤหัสมาวันไหนอ่ะวันสุดท้ายของเมษารุ่งขึ้นก็1 พฤษภาแล้ว ฉะนั้น เอาเป็นว่าชัดเจนอะว่า ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่ในเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะมาถึงตัว จะกลัวอะไร และดาวพฤหัสมันไม่ใช่ความหมายของดาวลาภะอย่างเดียวมันหมายถึงเป็นเทพประจำปี ถ้าเปรียบเทียบกับทางจีนก็คือเนี่ยแหละไทสวยเอี้ยนี่แหละ เสด็จมาถึงท่านแล้วเข้าใจไหม พี่น้องชาวจีนเนี่ยที่ฟังเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะ ดาวพฤหัสไม่ว่าชนชาติไหนอ่ะเห็นดาวพฤหัสเหมือนกันหมด อยู่ที่ว่าจะตีความหมายออกมาเป็นองค์เทพหรือเป็นพลังงานอะไรชนิดใดก็ตาม ถ้าทางจีนเนี่ยคือไทสวยเอี้ยไทสวยมี60องค์ ดาวพฤหัสโคจรครบรอบ12ราศี ก็คือ1รอบ5รอบก็คือ60องค์ เมื่ออายุ60เขาถึงจัดแซยิดไง เนี่ยไทสวยคือเขาแปลดาวพฤหัสอ่ะ เป็นปีละองค์ปีละองค์ปีละองค์ไปถึง60ปีไง ซึ่งเขาจะตีความหมายแยกธาตุอีก ปีนี้เป็นพฤหัสธาตุไม้ ปีนี้เป็นพฤหัสธาตุน้ำธาตุทองธาตุอะไรแบบของจีนเขา ลักษณะก็จะนี่ต่างกันไทสวยนี่ก็คือเป็นทั้งเทพด้วยเป็นทั้งบรรพบุรุษด้วยเป็นทั้งบุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์ ที่ทำคุณงามความดีเขาเลยยกให้ขึ้นมาเป็นไทสวย ไทแปลว่าสูงส่ง ไทสวยเอียเอียแปลว่าเป็นใหญ่ทั้งสูงทั้งใหญ่โอ้เจ๋ง นะอ่ะ ดีแน่นอนอันนี้เฉพาะ เดือนเมษาเนี่ยตบท้ายสวย30ฉะนั้น ติดไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวเอาแบบดาวพฤหัสแบบลากยาวเต็มๆผมคุยเป็นชั่วโมงอ่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับดาวพฤหัสเนี่ยฉะนั้นเดี๋ยวมันจะรบกวนเวลาของคลิปนี้อ่ะกลับไป ก่อนจะกลับไปนะ ขออนุญาตสักนิดนึง เปิดรับผู้สนับสนุนรายการครับทั้งรายเดือนนะแบบรายเดือนคือ คุยกันยาวๆอยู่กันยาวๆนะทีละเดือนทีละเดือน หรือเฉพาะคลิปพิเศษดาวพฤหัสย้ายเนี่ย12ราศี12คลิปเนี่ย นะครับ ซึ่งคนดูเยอะแน่นอน นะแต่ละปีที่ผมทำคลิปดาวพฤหัสย้ายดาวเสาร์ย้ายดาวราหูย้ายพวกนี้นะ โอ้หลายแสนอะหลายแสนวิวนะครับ ฉะนั้น ท่านที่ มีผลิตภัณฑ์สินค้าและคิดว่าช่องทางนี้สามารถเป็นประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทสินค้าของท่านได้ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรได้เลยครับ 063 241 5693 นี่ 15693นะเบอร์สวยไหม คุยกันแบบแมนแมนนี่เบอร์กวนอูนะ <laughs> นี่ นะทำเป็นเล่นไปงั้นอาจารย์ตั๋งตรงไปตรงมานะครับเรื่องเงิน ไม่มีปัญหานะครับ คุยกันได้สินค้าเหมาะไหมนะ ดีไหม แล้วช่องทางนี้เหมาะกับการโฆษณาให้ท่านไหม เรามาคุยกันก่อนนะ บริการดุจญาติมิตรนะครับแต่ขออนุญาตคิดเงินแค่นั้นเองนะ มาคุยกันสำหรับท่านที่สนใจนะเรียกว่า เฉพาะ12คลิปดาวพฤหัสนี้ก็ตุมตามตุมตามแล้ว นะครับ โอเค ภาพรวมดวงชะตาเห็นไหม สองดวงนี้อยู่ในภพกรรมะ งานก็อาจจะเครียดหน่อยแต่ก็ประมาณปลายเดือน วันที่22เป็นต้นไป นะเครียดงานจริงจังอ่ะอย่าใช้คำว่าเครียดเลยงานมันจะหนักจริงจังมากขึ้น ส่วนภาพรวมดวงชะตาเนี่ยเป็นไงตรงจุดนี้เนี่ยภพลาภะมีทั้งดาวอังคารทั้งราหูโอ้โหสวยงาม นะคู่ธาตุลม ความสำเร็จมาแบบ มันๆเลยอะ คู่ธาตุลมอยู่ด้วยกันเนี่ยความสำเร็จแบบจริงจังเลยอะ แต่ลักษณะนี้ถ้าเป็นทายแบบปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อนสักนิดหนึ่งนะ เพราะดาวคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ย ลมกับน้ำอะแล้วดาวคู่ธาตุลมเนี่ยมันทั้งลมพายุลมร้อนลมกรดลมมรสุมมาพร้อมกันเลยนะ แล้วลงน้ำด้วยก็แสดงว่า มีโอกาสนะถึงแม้ว่าจะเมษาสงกรานต์เนี่ยบางจังหวัดมีโอกาสใครที่อยู่ลุ่มน้ำอะไรต่างๆนานานะ ใครบอกน้ำแล้งน้ำแห้งอ่ะ มันอาจจะมีแบบ สัก กันโชคหนึ่งหรือว่าจังหวะหนึ่งที่แบบ มันมีน้ำลมพายุจาก ทะเลหรือจากมหาสมุทรเนี่ย นะครับ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเป็น ภายในดวงชะตาเราเนี่ย อันนี้ดีเลย เพราะอะไร ความสำเร็จมันมาแบบโอ้โหลมแบบกันโชกแรงเลยนะครับชัดเจนมากชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ลัคนาราศีพฤษภบอกได้เลยครับ ดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สอง เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันแบบชัดๆเพราะคู่ชิงของท่านคือลัคนาราศีพิจิก ไม่พฤษภก็พิจิกอ่ะดีไม่ดีก็ครองแชมป์ร่วม ดวงดีอันดับหนึ่งร่วมกัน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกดีว่ามันมีใครมีจุดได้จุดเสียต่างกันนิดนึงอย่างเงี้ยชนะกันปลายจมูกก็ว่ากันไป นะเห็นไหมดาวพฤหัสมาแล้วเนี่ย30 เมษาสวยงาม นะดาวอื่นก็เรียงตัวกันดูดี และเดี๋ยวแป๊บเดียว กลางเดือนพฤษภาก็มากันหมดแล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์ทั้งเนี่ยโอ้ยิ่งอาทิตย์มานี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่คุณเอ๋ย นะ ได้เกณฑ์พิเศษในดวงชะตาแบบ คอมโบบอกได้เลยหลายชุดเลยหลายชุดคอมโบเลยนะ พฤหัสย้ายเนี่ยสนุกมากชาวลัคนาราศีพฤษภติดตามได้เลยครับไม่นานเกินรอนะ ต้นเดือนเมษาเดี๋ยวผมลงคลิปแน่นะครับแต่คลิปเนี่ยผมทำการบ้านเยอะสำหรับดาวพฤหัสย้ายยังไงอดใจรอสักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเมษาสบายใจสบายใจมีหนักเรื่องงานเรื่องสิ่งที่มันสำเร็จมาแล้วอ่ะแต่เราก็ต้องรับผิดชอบ continue ต่อเนื่องต่อไปนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับฝากแพทลิสคอลลาเจนพลัสไว้ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับนะใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ลัคนาราศีพฤษภนับถอยหลังรอดาวพฤหัสย้ายดีที่สุดในรอบ12ปีอ้าวบอกใบ้ไปแล้ว <laughs> เฉลยไปแล้ว ดวงเฮงปังรวยอะไรดีๆก็ขอให้มันเกิดขึ้นและตรงใจของท่านครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ